ต่อน้ำยาล้างต่อน้ำยาซักผ้า
สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะ อย่าลืม
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะนุกมาชวนเพื่อนๆทำนะคะ น้ำยาซักผ้านะคะ จากสมุนไพรกันนะคะ ซึ่งเราใช้ส่วนผสมที่สำคัญคือมะ
ก่อนต้องเตรียมคือ N70 ปกตินะคะ อันนี้หาซื้อได้ที่ Lazada ค่ะ อันที่2คือผลมะกรูดนะคะ เดี๋ยวเรามาทำมะกรูดกันนะคะ รอบนี้เราไม่เอาไปผ่านความร้อนเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ได้วิตามินซีอย่างเต็มเปี่ยมนะคะ ซึ่ง กรดนะคะที่อยู่ในมะกรูดเนี่ยจะช่วยทำให้จานนะคะ สะอาดสดใสเลยนะคะ คล้ายๆกับกรดมะนาวนะคะ แต่กลิ่นมะกรูดจะหอมกว่ามะนาวนะ วิธีการไม่ยากเลยค่ะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะผ่ามะกรูดค่ะ และเอาไปปั่นนะคะ ผ่าให้เป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ แล้วปั่นเอาเฉพาะน้ำ ปั่นทั้งเปลือกนะคะ เพราะว่านะคะน้ำมันหอมระเหยจากมะกรูดเนี่ยจะอยู่ตรงที่เปลือกเยอะนะคะ เราก็จะหั่นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เอาไปปั่นกันค่ะ โดยระหว่างปั่นเนี่ยเราอาจจะใส่น้ำอุ่นไปนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะง่ายในการปั่นนะคะ เราก็จะปั่นทั้งเปลือกทั้งอะไรเรียบร้อยอย่างนี้นะคะ มันก็จะได้เนื้อละเอียดอย่างนี้นะคะ เราต้องปั่นให้เนื้อละเอียดแล้วก็บีบแต่น้ำมันมานะคะ แล้วก็ใช้น้ำนะคะในการช่วยนะคะ เพื่อจะรีดออกมาเป็นน้ำอุ่นนะ น้ำอุ่นหรือน้ำอะไรก็ได้ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็จะได้บดในลักษณะอย่างนี้นะคะ ทีนี้เรามาทำน้ำกันนะคะ โดยการคั้นนะ เอาเปลือกมะกรูดนี่แหละค่ะ คั้น เดี๋ยวเรามาทำน้ำกันนะคะ โดยที่เราเอาน้ำนะคะ ที่เราต้มสุก ที่ต้มแล้วก็กรองให้มันเย็นๆแล้วนะคะ เอาน้ำต้มสุกใส่ลงไปนะคะในนี้ นะคะ ต้องตั้งให้เย็นก่อนนะ ไม่งั้นวิตามินซีมันจะหายไปนะคะ ใส่พอท่วมนะคะ ทีนี้เราจะทำการคั้นกันค่ะ ใส่พอท่วมนะคะ ใส่พอท่วม มะกรูดที่เราบดไว้เนาะ แล้วก็เขย่านิดนึงนะคะ เห็นไหมมันก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการคั้นน้ำมะกรูดกันนะคะ เพื่อที่จะมาใช้ในการทำน้ำยาล้างจาน บอกเลยตอนนี้กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมฉุนมากเลย เหมือนกับทำสปาอยู่ในบ้านเลยนะคะ มากเลยนะคะ ทีนี้เราเริ่มคั้นกันนะคะคั้นน้ำ นะคะมันก็จะได้น้ำในลักษณะน้ำมะกรูดจะได้ในลักษณะอย่างนี้เห็นไหมคะข้นๆนะคะ ไม่ต้องเอาเนื้อลงไปนะ เอาแต่น้ำมันมาทำนะคะ คั้นเรื่อยๆนะคะ คั้นไปเรื่อยๆนะคะ กระชอนใช้ตาถี่ๆนิดนึงนะคะ เห็นไหมเราจะได้น้ำมะกรูดที่กลิ่นหอมมากในลักษณะอย่างนี้นะคะ ค่ะใส่น้ำคั้นอีกได้ประมาณ 3-4 ครั้งนะคะเหมือนกับที่เราคั้นกะทิอะค่ะ นะคะ ก็คั้นไปเรื่อยๆเนาะตอนนี้เราได้มากัน ไอ้การ ค่ะพอเราเตรียมในส่วนนี้เรียบร้อยแล้วทีนี้เราเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยที่เรานะคะจะเท N70 นะคะอยู่ที่ประมาณ300 กรัมค่ะต่อน้ำ3 ลิตรนะคะ เท N70 ลงก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะใส่ในส่วนของเกลือลงไปค่ะ ให้ตีเข้ากับ N70 นะคะให้กลายเป็นสีขุ่นนะ ทั้งหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะพอเป็นสีขุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะให้เพื่อนๆใส่ในส่วนของ น้ำมะกรูดที่เราเตรียมไว้นะคะใส่ลงไปค่ะ และก็ใส่น้ำเพิ่มให้ได้3 ลิตรนะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำเพิ่มนะคะให้ได้3 ลิตรนะคะ กลิ่นจะหอมมะกรูดมากๆเลยนะคะ คนจน N70 ละลายหมดนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ โดยให้ได้ถึงประมาณ3ลิตรนะคะ รวมกับนะคะ หัวเชื้อที่เราคั้นมาจาก มะกรูดนะคะ หลังจากคนจน N70 หมดแล้วนะคะ ทีนี้ให้เพื่อนๆนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ความข้นตามที่เราชอบนะ ใส่แล้วค่อยๆคนนะคะ มันจะได้ความข้นตามที่เราชอบนะ เพราะว่าเกลือทำปฏิกิริยากับ N70 นะคะทำให้นะคะ ในส่วนของน้ำที่เราทำไปเนี่ยมันข้นขึ้นเหมือนที่เขาทำขายนั่นแหละค่ะ ใส่ไปนะคะ เราอยากได้ข้นเท่าไหร่ก็ใส่ไปเท่านั้นนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะได้น้ำยาซักผ้าเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะใช้โซดานะคะ ประมาณครึ่งขวดนะคะ โซดา น้ำยาซักผ้า2ลิตรนะคะ มันจะช่วยนะคะ ปรับนะคะทำให้ผ้านิ่มนะคะ โดยไม่พึ่งน้ำยาปรับผ้านุ่มเลยนะคะ เดี๋ยวนุกจะกรอกใส่ขวดนะคะ เดี๋ยวเราไปซักผ้ากันค่ะ ซึ่งเรากรอกใส่ขวดเก็บไว้ใช้ได้ประมาณนะคะ6เดือนค่ะ ถ้าเกิดเราไม่ใส่สารกันบูด ถ้าใส่สารกันบูดจะได้เยอะกว่านี้นะ วิธีการซักก็เหมือนซักผ้าปกติเนี่ยค่ะ สูตรนี้นะคะ ไม่ทำให้ผ้ามีกลิ่นอับด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เนี่ยเศษเหลือๆนะ <laughs> ใช้ประมาณฝาหรือ2ฝาค่ะ ซึ่งใช้ดีมากๆเลยนะคะ บอกเลยสูตรนี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆทำนะ ไม่มีกลิ่นอับด้วย ที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม แต่ถ้าเกิดใครอยากได้นุ่มฟูมากก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ซึ่งคราวหลังนุกจะมาสอนทำน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ซึ่งสั่งซื้อจาก Lazada ได้แล้วนะตอนนี้ นุกลองไปสั่งซื้อมาแหละ แต่ยังไม่มาส่งนะคะ เดี๋ยวมาส่งวันไหนก็จะมาทำให้เพื่อนๆดูกันนะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนุ้กก็จากลาไปด้วย
น้ำยาซักผ้าสูตรสมุนไพรนะคะทำเองง่ายๆนะคะ วัตถุดิบต่างๆนะคะ หาซื้อได้ที่ Lazada นะคะ แถมนุ่มแล้วก็หอมติดทนด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home และทีมงานทุกคนด้วยค่ะ และอย่าลืมกดแชร์นะคะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ